หกห้านะครับ
ฐานที่สามพร้อมยังฐานฐานสามพร้อมยังเอานะ
แก้ไขได้หน่อยฐานที่ไปอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เมื่อเมื่อสักครู่ผมนับนับนี่มันห้าฐานเป็นฐานจุดบั้งไฟแสนครับบั้งไฟหมื่นอยู่ด้าน
ครับอาจารย์ฐานสี่ของข้อก่อนฐานสองข้อง ข้องสวยก่อน
พร้อมนะครับ
หน้านนเขาบอก
ฐานที่ห้า
บอกว่ามี
ชัดเจนชัดเจนครับฐานที่ห้า
หนึ่งสองสาม
รอฐานสองกับฐานที่สี่ก่อนครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าฐานเหมือนกันแต่ว่าแต่ละฐาน
ฐานที่ห้าข้อมูลชัดเจนครับ ห้าหกห้า
ทีละห้าห้าบั้งเหมือนกันครับตรงของบั้งไฟหมื่นครับ
ฐานที่ห้า
อันนี้เป็นบั้งไฟแสนต่างหาก
เอาฐานที่ห้าก่อนนะครับ แต่ว่าให้รอฐานหนึ่งกับฐานสี่ก่อน
ผมผมไม่ทราบ แล้วนี่ผมจะให้ดูเขาบอกว่าเป็นบั้งไฟห้าหมื่น
ด้วยความเคารพนะครับ
มี แล้วบั้งบั้งไฟล้านหรือบั้งไฟสิบล้านเขาจะจุดที่ห้าโมง
จุดได้เลย
ครับ
แล้วจะมี
ฐานที่ฐานที่หนึ่งยังไม่พอก่อนก่อนรอฐานที่สองก่อน
ฐานที่ห้าครับอาจารย์ครับด้วยความเคารพ
บั้งไฟหมื่นนี่ขึ้นสูงแต่เอ้าคือมาทางเงียบ
ฐานที่หนึ่งให้ท้องกอก่อนครับ เข้าใจท่านอยู่เข้าใจท่านอยู่
มันยังห่างไกลอยู่ครับแต่ทาง
ฝั่งนู้นเป็นบั้งไฟหมื่นครับเขาเขาจุดตีพร้อมกันหลายบั้งกัน
จอด จุดได้ครับ ด้วยความเคารพเลย
อันนี้ไปแตกข้างบนครับบั้งไฟหมื่น
โอเคนะครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่
เฉพาะที่ลงทะเบียนไว้มีห้าร้อยกว่านะครับที่ไม่ลงทะเบียนนี้เขาบอกว่ามีมาจุดเมื่อวานก็มีบอก
5 หมายเลข 65 ของดาบตำรวจธนพัฒน์โอคพนม จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทมอบหมายให้ทางด้านทีมงานใส่ทองเป็นผู้สร้างสรรค์
บอบอก บอก อันนี้ต้องต้องจุดทีทีละ อันโน้นก็ห้าห้ายี่ห้าครับ
สาม สองหนึ่งไป
บั้งไฟหมื่น ก็ไม่ไป อืมแต่ละบั้งขึ้น
ฐานที่สามนี่แก้ไขไหมครับนี่
อันนี้
ฐานที่สามของคุณอาวุธธงเขียวยังไม่ขึ้น
แก้ไขครับอาจารย์ครับ
ที่เขาซื้อถวายไว้เป็นค่ายบั้งไฟ
แสดงว่ายังไม่พร้อมนะครับ ฐานที่สามยังธงแดงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฐานที่สองพร้อม
เป็นคนเอามาขึ้นฐานแม่นบ่ไงค่ายบั้งไฟเอามาขึ้นฐานจุดให้ลูกค้าที่มาซื้อถวายไว้แม่นบ่
เออ ผู้ใดน้อที่ขี่รถน่ะ
ครับ เพราะว่าเมื่อวานผมเป็นเจ้าหนึ่งอยู่อังกฤษฝากน้องซื้อทั้งสี่บั้งบั้งไฟแสนถวายว่างั้น
เออรถเรื่องห้องเองหรือว่า ผู้เหตุการณ์
ดูด้วยนะครับดูคนใกล้ชิดอากาศไม่มีคนเยอะนะครับอากาศร้อน
กลัวคนไม่ได้มาเขาเขาฝากกันซื้อถวายเจ้าพ่อมหาดมเวท
นะครับ
วัดกลางอุดมเวท
ดูด้วยนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆนะครับ เด็กๆนะครับ
ขอขออนุญาตท่านประธานท่านอาจารย์วีระชัยอ่ามีคณะวงไฟมาบอกว่าประตูทางเข้านำ.
คนสูงอายุด้วยนะครับ